เรื่องจริงผ่านจอ
คุณผู้ชมคะ เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีสำคัญกับคุณผู้ชมขนาดไหน แต่สำหรับใครบางคนแล้ว เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาที อาจจะหมายถึงการตัดสินความเป็นความตายเลยก็ว่าได้ อย่างเช่นเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ของน้องแนน นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่หนึ่งที่เธอบังเอิญไปพบกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่คาดไม่ถึง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในเรื่องจริงเรื่องนี้ค่ะ
นำเสนอเรื่องจริงโดย Sing Discovers ห้าร้อย หลอดไฟ แอล อี ดี หลอด แอล แอนด์ อี
ความรู้สึกตอนนั้นก็ก็ก็คือว่าต้องรอดอะค่ะทำยังไงก็ได้ต้องรอดอะค่ะ
ภาพวิดีโอชุดนี้ถูกแชร์ต่อๆกันอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากหญิงสาวในภาพได้ทำการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุที่เธอบังเอิญผ่านไปพบ และใช้ความรู้ทั้งหมดของนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่หนึ่งที่เธอได้ร่ำเรียนมา ยื้อลมหายใจของผู้ประสบเหตุเอาไว้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรชนกพมรพล ชื่อเล่นแนน ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม คณะพยาบาลศาสตร์ ความใฝ่ฝันอยากเป็นพยาบาลวิชาชีพที่ดีค่ะ คือวันนั้นนะคะ คือกลับจากตลาดนัดกับน้าแล้วก็พี่พี่ชายค่ะ ก็ได้ไปเจอเหตุการณ์คือรถมอเตอร์ไซค์แหกโค้งค่ะมากันสามคน บาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคน แล้วก็สาหัสสองคนค่ะ
ชายสามคนขับรถจักรยานยนต์มาบริเวณที่เกิดเหตุ จู่ๆรถจักรยานยนต์ก็เสียหลักพุ่งเข้าข้างทางทำให้ทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บไปตามๆกัน และผู้ที่อาการหนักที่สุดก็คือผู้ขับขี่ ซึ่งเขาหมดสติลงทันที อาการเป็นตายเท่ากัน
ขับรถผ่านมาพอดีก็ตกใจก็เลยเออลงไปดูและอีกอย่างคือชาวบ้านถามว่าพอมีความรู้ไหมก็หนูบอกว่าเออพอมีความรู้อะค่ะก็เลยลงไปดูแล้วก็พลิกตัวคนคนผู้ป่วยขึ้นมาก็เห็นสีหน้าไม่ดีก็เคยก็เลยขอแรงผู้ชายทางนั้นค่ะยกคนไข้ขึ้นมาค่ะแล้วก็เลยตรวจเช็คสภาพว่าคนไข้มีอาการเป็นยังไงคืออาการที่ไปจับชีพจรคือชีพจรเต้นอ่อนมากค่ะ
ชีพจรของผู้บาดเจ็บอ่อนลงทุกที น้องแนนจึงรีบปั๊มหัวใจเขา เพราะรู้ดีว่าหากช้ากว่านี้เพียงนาทีเดียว ผู้บาดเจ็บอาจเสียชีวิตก่อนรถพยาบาลจะมาถึง
บรรยากาศรอบๆข้างคือตึงเครียดมากเลยค่ะ คือชาวบ้านมุงดูกันเยอะมาก
คนเจ็บนี่อาจจะไม่รอด
ผมผ่านมาพอดีก็เห็นมีคนยืนดูกันหลายคนนะฮะ
ครับ
ทีนี้ผมเห็นน้องแนนเขาตัวเล็ก มาปั๊มหัวใจอยู่ผมก็เลยเข้ามาช่วย
อ๋อ การยื้อลมหายใจดำเนินต่อไปนานเกือบครึ่งชั่วโมง ท่ามกลางการลุ้นระทึกของชาวบ้าน ทุกคนต่างภาวนาให้ชายคนนี้กลับมาหายใจเองได้อีกครั้ง
มีไอค่ะ ไอขึ้นมา ไอแบบไอแบบไอขึ้นมาแล้วก็มีแต่ก็มีเลือดออกนะคะ เลือดออกที่ปากอย่างเงี้ยค่ะ ตกใจนะคะ ตกใจเหมือนกัน แต่ก็คือก็ต้องช่วยอะค่ะ ช่วยให้เต็มที่และให้ดีที่สุดอะค่ะ
คิดว่าเขาจะรอดไหม
อยากให้เขารอดค่ะ คิดว่าเขาต้องรอดค่ะ
และแล้วก็เริ่มมีความหวังเมื่อผู้บาดเจ็บเริ่มมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อการช่วยเหลือ เมื่อรถพยาบาลมาถึงน้องแนนกับชาวบ้านก็ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญดูแลผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่ต่อไป
รอดแล้วรอดแล้ว
เก่งเก่งเก่ง ต่อไปด้วยเพื่อน้อง
หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นน้องแนนก็ไม่ทราบข่าวของผู้ประสบเหตุอีกเลยแต่เธอก็ยังหวังลึกๆว่าเขาจะยังคงมีชีวิตอยู่และวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่น้องแนนได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณแม่ของผู้ประสบเหตุ
หนูหนูที่ช่วยเขาไว้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
จ้ะคุณป้าก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะ
ค่ะค่ะ
จ้ะเออแต่คุณป้าก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หรอกพอดีไปดูไปดูรูปใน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  โทรศัพท์ของตำรวจนะคะเขาให้คุณป้าดูคุณป้าก็เห็นเห็นหนูปั๊มหกปั๊มอยู่นะ
ค่ะ
ป้าก็ขอขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ
นะเออขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงนะทำหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะ
ค่ะ
เออเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะลูกนะ
ค่ะ
ที่ได้ช่วยเหลือคนไว้อะลูกอะไร
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ยังรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่อะค่ะก็คือว่าเออเราก็มีความสามารถนะที่เรายังเออช่วยชีวิตเขาได้อะค่ะ
ที่คุยกับคุณแม่
ค่ะรู้สึกดีใจดีใจจริงๆอะค่ะ
ถึงแม้การปั๊มหัวใจจะสามารถต่อชีวิตให้ผู้ประสบเหตุมาหลายเหตุการณ์แล้วแต่การช่วยเหลือนั้นก็ต้องทำอย่างถูกวิธีนะครับไม่เช่นนั้นแล้วความหวังดีอาจกลายเป็นดาบสองคมที่พรากชีวิตผู้ประสบเหตุไปเร็วกว่าเดิมได้
โดยเฉพาะอุบัติเหตุจราจรสิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือบุคลากรทางการแพทย์ก็ตามคือต้องดูว่าสถานการณ์ที่จะลงไปช่วยเนี่ยปลอดภัยไหมเพราะบ่อยครั้งในขณะที่เราให้ความช่วยเหลือคนอื่นอยู่ผู้บาดเจ็บอยู่มีรถมา ชนเราซ้ำซ้อนก็ได้นะคะหลังจากที่สถานการณ์ปลอดภัยเสร็จเราก็จะมาดูผู้ป่วยพอดูผู้ป่วยเนี่ยเราต้องขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้านธรรมดาเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยใช่ไหมคะแล้วถ้าเราทำอยู่คนเดียวเนี่ยโอกาสที่ผู้ป่วยจะได้รับการช่วยเหลือเนี่ยจะช้าลงแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพถ้าผู้ป่วยมีหลายคนเราจะช่วยเหลือผู้ป่วยที่อาการแย่ ถ้าหมดสติ ไม่หายใจนะแล้วจำเวลาคำชีพจรให้จะขับจำที่ที่คอคอเพราะเป็นเส้นใหญ่ถ้าทั้งสามอย่างนี้ ครบเลยหมดสติคุณคุณคุณ ไม่ตอบสนองต้องเรียกดังๆนะคะแล้วก็ตบคุณคุณคุณเป็นยังไงบ้างคะเงียบ เอ๊ะมองท่าทางนิ่งเลยไม่หายใจเราก็จับชีพจร เราจับชีพจรประมาณสักสิบวิ อ้าวไม่มีชีพจร ก็ต้อง ซี พี อาร์ เลยเวลากดของของอ่าตอนนี้เขาไม่มีและแล้วนะคะกดอย่างนี้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบ แล้วก็มาเชยคางดูที่ใครหายใจไหมแล้วเราเป่าปากถ้าเกิดว่าในกรณีเป็นญาติเราหรือเราใส่เครื่องช่วยป้องกันให้เป่าปากสองครั้งแล้วมากดหน้าอกอีกสามสิบแต่ถ้าในกรณีเจอใครก็ไม่รู้ เลือดเต็มปากเลยแบบนี้ไม่แนะนำให้เป่าปาก ให้กดหน้าอกอย่างเดียวจำเป็นมากเลยค่ะในกรณีที่ผู้ป่วย หมดสติไม่หายใจและไม่มีชีพจรพูดง่ายๆคือคนไข้เสียชีวิตหรือใกล้เสียชีวิตการกดทุกคนที่กดก็ต้องมาเรียนก่อนมีทักษะกดเสร็จแล้วเนี่ยทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองได้ ค่ะนั่นคือถามว่าถ้าไม่ทำคนไข้เสียชีวิตแน่นอน
รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกดีใจว่าครั้งหนึ่งเราได้นำวิชาที่เราได้เรียนรู้มาได้ไปปฏิบัติจริง ได้ทำแบบให้เรารู้ว่าเออชีวิตหนึ่งชีวิตนะคะ มีมีความหมายต่อครอบครัวเขามากขนาดไหนอะค่ะ
ทุกชีวิตมีค่าเสมอครับ อย่างน้อยๆวันนี้ก็มีหนึ่งชีวิตได้กลับมาเจอหน้าครอบครัวของเขาอีกครั้ง และถึงแม้วันนี้น้องแนนจะยังไม่ได้สวมใส่เครื่องแบบพยาบาล แต่จรรยาบรรณและจิตใจอันมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ของเธอ เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าในอนาคต เธอจะสามารถเป็นพยาบาลวิชาชีพที่ดีมากได้สมความตั้งใจครับ
โดยปกติแล้วหากสมองขาดออกซิเจนเกิน สี่ นาที ก็อาจจะทำให้เซลล์สมองตายได้ และส่งผลให้กับผู้บาดเจ็บเสียชีวิตลงค่ะ แต่ในการช่วยเหลือในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการต่อลมหายใจให้กับผู้ประสบเหตุแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นความมีน้ำใจของเพื่อนร่วมสังคมด้วยกันอีกค่ะ